และเพื่อนๆที่ยังไม่ติดตามช่องมามี่มายาเอ็นโปสเตอร์ก็ไปกดก็ไปกดติดตามกันได้ อย่าลืมนะ กดติดตามกระทืบไลค์
สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ในช่องมามี่มายาอีโปสเตอร์นะคะ วันนี้นะคะเจนมาปล่อยสกุชชี่ค่ะสกุชชี่ทำเองของเจนนะคะ มาปล่อยขาย แล้วก็มีของแถมนะคะของแถมอีกคลิปนึงไปดูชิ้นแรกนะคะ ชิ้นแรกคือ soft rose ค่ะ หรือว่ามัสเมโล่อันนี้นะคะ ปล่อยในเดี๋ยวเราค่อยบอกนะคะ การโอน ไอ ดี อะไรแบบนี้ อันนี้นะคะ อันนี้นะคะ ราคา สิบบาทนะคะ สิบห้าบาทค่ะ เราไม่ได้ขายแพงนะ โอเค ไปดูชิ้นต่อไป ชิ้นต่อไปนะคะ เป็นสตรอเบอรี่ค่ะ แต่ที่แบบมันแบบแข็งๆแบบนี้นะ แบบมันบวมๆแบบเหมือนถุงน้ำจิ้ม ก็เพราะว่าเราไปใส่ในถุงน้ำจิ้มนะคะ ใส่ในน้ำจิ้มนะคะ สโลว์มากเลยนะคะ ชิ้นนี้ปล่อยในราคายี่สิบห้าได้ไหม ได้นะ สโลว์มาก ไม่ได้สโลว์ว่าถุงนะ แบบ สโลว์มากจริงๆนะทุกคน แบบฟินมากเลยนะคะชิ้นนี้ อันนี้คือสตรอเบอรี่นะคะ ยี่สิบห้าบาทนะคะ อันนี้คือแซนด์วิชค่ะ แซนด์วิชมินิ homemade นะคะ ไม่เหมือน อันนี้ไม่ slow นะคะ แต่มันที่มัน slow นิดนึงก็เพราะว่าถุงนะคะ ช่วยมันเอาไว้ ชิ้นนี้นะคะ ห้าบาทค่ะ ห้าบาทเลยนะคะ เราอาจจะขายไม่ได้ก็เป็นของแถมได้นะคะ แต่ของแถมก็ไม่ใช่นี้นะ ห้าบาทนะคะอันนี้ ชิ้นต่อไปเป็นแพนเค้ก bun อันนี้ก็ slow เหมือนกันนะคะ slow มาก ยี่สิบห้าเหมือนกันนะคะ ไส้สตรอเบอรี่นะคะ ก็ slow มากๆเลยนะ โอเคไปดูชิ้นต่อไปกันเลย ยี่สิบห้านะคะ ชิ้นนี้ ชิ้นต่อไปเป็นชิ้นที่แบบแนวที่แบบ
ออกไป
อืมทายอยู่
แม่จะกินน้ำ
โอเค บางทีเกิดการเปลี่ยนอ้าวเกือบแล้วนะคะ โอเคค่ะ ชิ้นต่อไปเป็นรันบันแสแสนบาบันสายลุงหรือเรนโบว์นะคะ ที่เราเรียกกัน สโลมาก ขึ้นตัวช้ามากเลยนะคะ จะเติมมันติดถุงเลย โอเคค่ะ ชิ้นนี้ยี่สิบห้าบาทนะคะเรนโบว์ เอาไปแกะเอาเอง ชิ้นนี้เป็นอะไรไม่รู้เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ใครรับได้นะคะ ก็ห้าบาทเหมือนกันค่ะ มันไม่ได้สวยงาม โอเค อย่าซีเรียสนะคะว่าไม่ใช่สกุชชี่มันก็เป็นแค่ฟองน้ำอะไรแบบนี้นะคะ ก็อย่าดราม่านะคะ เจนไม่ได้ดราม่าเหมือนคุณนะคะ อันนี้เป็นแพนเค้กค่ะ ไม่เหมือนแพนเค้กก็บอกมาเถอะค่ะ ก็เพิ่งทำนะคะ ก็อันนี้ห้าบาทเหมือนกัน ก็ไม่ได้ซีเรียสปะก็คือใครจะไม่ซื้อก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะ ทิ้ง ช่องทางการติดต่อนะคะ แต่ว่ามันในนั้นนะคะว่ามันแบบ ก็เดี๋ยวขอไปดูตัวอย่างก่อนนะคะ ต่อไปนี้เป็นอะไรไม่รู้ค่ะ อาจจะเป็น soft roast นะคะห้าบาทค่ะ แทบจะห้าบาททุกชิ้นนะคะ เพราะแต่ละชิ้นเนี่ยมันไม่ดีเลยนะคะ แต่ชิ้นที่
ตอน
แบบแบบเนี้ยแบบตะโลตะโลอ่ะเออ ก็ราคาแพงหน่อยนะ ชิ้นนี้ขอเปลี่ยนราคานะคะห้าบาทนะคะห้าบาท
เธอคือหยาดฟ้า ฉันคือหยาดฟ้า ไม่ใช่ตะวัน เกิดอะไรขึ้น
นะคะ ต่อไปนี่อาจจะเป็นเมล็ดถั่วแอลมอนด์นะคะ ไม่ติดถุงเลยห้าบาทนะคะห้าบาทไม่ติดถุงนะคะ เราไปดูคลิปหนึ่งนะคะขายห้าสิบเก้าบาทนะคะ เราไม่ได้ขายแพงนะคะจะซีเรียสอะไรมากเลยนะคะ ก็คือแบบไม่ได้ขายแพง อันนี้สิบห้านะคะ
หนูอยาก เป็นไรลูก
ตะลูนิดนึงนะ
อ๋อเปล่าค่ะหยาดไม่ได้เป็นไรค่ะแม่
โอเค
อืมยาหมดฤทธิ์แล้วดี เมื่อคืนพูดอะไรออกมาบ้างจำได้เปล่า
นี่นี่นี่
ต่อไปเป็น
ถ้าโดนปล้ำนะ
เต้าหู้ค่ะ
แม่ว่าไม่แคล้วต้องเสียตัว
คะแม่
มันสโลว์มากเลยนะคะ ฉันไม่อยากบีบเลย
เราเป็นสามีภรรยากันนะครับคุณแม่ ใครจะต้องฟังใคร
โอเคค่ะ ยี่สิบห้าบาทนะคะชิ้นนี้
เอ้ยไม่มีอารมณ์ขันเลย นี่เขายกตัวอย่างเฉ
โอเค ชิ้นต่อไปนะคะ
ยๆใช่ค่ะ
ก็จะเป็น YouTube นะคะ ปล่อยในราคาห้าบาทก็พอนะคะ
นี่
เพราะว่าแบบมันแบบ เออ
เดี๋ยว
ติดถุงมากๆเลยนะคะ
น้องมีไปในห้องนั้นฉันไปอ่านหนังสือ
โอเคนะ แบบมันแบบ
แต่
หยองหยางมากเลยนะคะทุกคน
หนูอยากเดี๋ยว แม่รบกวนให้คันน้ำส้มต่อนะลูกนะ
ก็จะเสียงดังๆก็ขอโทษด้วยนะคะที่รบกวนอะไรพัดลมนี้เราเปิดแอร์นะเราไม่ได้เปิดพัดลมนะ
ไม่ต้องใช้กำลังแต่ส้มมันลูก
อย่าดราม่าคือมีสองอัน นะคะมีแอร์กับพัดลม โอเค นี่คือ soft roast คือมันไม่ slow เพราะมีกาวติดอยู่เนี่ย เดี๋ยวเราให้ดู
อยากเราต้องคุยกัน
ไม่เอาคุณ ฉันไม่อยากฟังไม่ต้องพูด
ก็เป็นหน้าครีมนะคะ เอากาวมาเป็นหน้าครีม
ไม่ได้เราต้องคุยกันให้รู้เรื่องนะ
มันก็เลยไม่ slow นะคะ
ก็บอกว่าไม่อยากฟังไง
เป็นหน้าครีม
เธอต้องฟัง
ชิ้นต่อไปคือแผนที่โน้ตอะไรไม่รู้นะคะ ห้าบาท อันนี้บอกราคายัง อันนี้ห้าบาทนะคะ สนใจ ใครก็บอกทำได้นะคะ อันนี้ห้า อันนี้ ห้าบาทเหมือนกันค่ะ มินิห้าบาททั้งนั้นแหละส่วนมากนะ ซอฟต์โรสเบสค่ะ ห้าบาท ก็เริ่มจะขี้เกียจแล้วโอเคค่ะก็นี่คือหมวดสกุชชี่นะคะ ที่เจนขายเจนก็ได้บอกราคาไปกันทุกชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูของแถมกันค่ะ ของแถมนะคะ คือลิสต์หมดแล้วค่ะ ชิ้นนี้ค่ะ ก็คือของแถมชิ้นที่หนึ่งนะคะ ก็เป็นของแถมแบบนี้นะคะ ชิ้นที่สองค่ะ ไม่สามารถเลือกของแถมได้นะคะ คือเราจะคละมาให้นะคะแล้วแต่แบบ ใคร ใครได้เลยไปนะคะก็
เฮ้ยนี่พวกแกคิดให้ดีนะ
ให้ดูแบบเร็วๆเลยนะคะเนี่ย
มีสมองบ้างดิ ฮะ
นี่ค่ะ
มีอะไรกัน
ใส่รุ้งด้วยนะคะ
ก็
สีน้ำเงินนะคะ
ไอ้พวกนี้สิครับ มันจะขอลาออก
ของแถมนะคะ
ฮะ
ก็จะเป็นแบบนี้
ทั้งหมดนี่เลยเหรอ
คือเยอะมาก
ครับผมว่า
และก็ไม่จำนวนพอกับสกุชชี่ที่ทำด้วยนะคะ
จริงๆยังมีอีกนะครับ
ไม่เลือกสามารถเลือกได้นะคะ
ถามจริงๆพวกแกจะไปไหนกัน
โอเคค่ะ นี่ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายรูปปกคลิปก่อน
อ้าวเฮ้ย ก็บอกในหัวไปสิ ว่าจะไปสวนคู่แข่ง
ทำไมพวกแกไม่ดีหรือไง
ในหัวครับ ในหัวดูแลเต็มที่แล้วครับแต่พวกมันเห็นแก่เงิน
โอเคนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูช่องทาง
พอทางนู้นให้ราคาดีกว่า มันก็กุลีกุจอจะไปทั้งหมดเลยครับ
การติดต่อกันนะคะเดี๋ยวเราจะบอกคร่าวๆ
คิดดูดีๆก็แล้วกันนะ แต่ฉันก็
ค่ะ เบอร์โทรนะคะ บอกเบอร์โทรก่อนศูนย์แปดห้า
ไม่อยากบังคับใจใคร
สี่สี่แปดเจ็ดสามสี่ห้า
ถ้าอยากจะลาออก
นะคะ ส่วน Facebook นะคะเจนนี่แซ่ลิมค่ะ
จะไปก็ไป แล้วอย่ากลับมาเห็นหน้าอีกนะ ขอบคุณครับนายว่า
แล้วก็ ไอ ดี นะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปเขียนก่อนนะ ก็นี้ก็จบคลิปนี้กันไปก่อนนะคะ ช่องทางการติดต่อ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ในใต้คอมเมนต์นี้นะคะ ก็ไปดูกันได้นะคะแต่ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าจะได้ทิ้งไว้หรือเปล่าเพราะว่า
ไอ้สวนฝั่งนู้นมันเป็นอะไรของมัน ฮะ คนงานมันไม่พอหรือไงถึงมาแย่งคนงานของเรา
เพราะว่า
ผมว่า
เออ
เราโดนกลั่นแกล้งมากกว่า
เออเอาเอาเบอร์ไปนะคะ
สงสัย
แล้วก็ไปหาไลน์แล้วก็
ฉันต้องไป คุยกับมันให้รู้เรื่อง
เพื่อนกันนะคะ แล้วก็ซื้อได้นะคะ แล้วจะให้ช่องทางการติดต่อการโอนว่า อี เอ็ม เอส หรืออะไรแล้วก็แล้วแต่นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เอานะจ๊ะสกุชชี่
แล้วเมื่อคืนเมากลับไป
สกุชชี่มิจ้านุ่มๆ slow slow นะคะ
คุณยายแกไม่ว่าอะไรหรอคะ
โอเคจ้า บ๊ายบาย